The Legend of Futian ตอนที่ สองพันห้าร้อยสิบสาม ล้างด้วยเลือด ในวังตงหัวผู้ฝึกตนจากทุกทิศทุกทางกำลังรออย่างเงียบๆหลังจากนั้นไม่นานประมุขซีไห่และหนิงหยวนก็กลับมาแต่ไม่พบอะไรเลย พวกเขาหลงทางเขาผู้ฝึกตนระดับสูงสองคนนี้บุคคลระดับหัวหน้าไม่สามารถไล่ตามเขาทันและถูกเย่ฟู่เทียนทิ้งไป เพียงแค่ดูการแสดงออกที่มืดมนของชายสองคนผู้ฝึกตนเหล่านี้ก็รู้ผลแล้วเย่ฟู่เทียนก็หายไปราวกับสายลม หลังจากที่เย่ฟู่เทียนบุกเข้าไปวังตงหัวและฆ่าหนิงหัวเขาก็จากไปต่อหน้าหัวหน้าผู้ยิ่งใหญ่สองคนนี้ เป็นไปได้มากว่านี่คือแสงของพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นหนึ่งในหกมหาอำนาจของพระพุทธศาสนาหัวหน้าซีไห่กล่าวด้วยใบหน้าบูดบึ้งน้ำเสียงของเขาเย็นชามาก จวนหลักของประมุขแคว้นทุกคนรู้ว่าเย่ฟู่เทียนได้ไปที่สวรรค์ตะวันตกแล้วแต่สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นไม่ง่ายที่จะสอบถามโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่เกิดขึ้นที่ภูเขาจิตวิญญาณซึ่งมีเพียงพระพุทธเจ้าเท่านั้นที่รู้จักที่นั่น ไม่ค่อยมีใครรู้เกี่ยวกับการตายของนักบุญเซินชานเช่นกันมีเพียงผู้ที่อยู่ในภูเขาจิตวิญญาณเท่านั้นที่รู้เรื่องนี้อย่างไรก็ตามไม่มีใครรู้ถึงลักษณะการตายของเขาที่แน่ชัด ผู้ฝึกตนที่อยู่ห่างไกลจากแคว้นศักดิ์สิทธิ์ย่อมไม่มีทางรู้อย่างแน่นอน หัวหน้าซีไห่พวกเราควรทำอย่างไรหนิงหยวนหลงทางเร็วขึ้นเย่ฟู่เทียนเพิ่งจากไปเมื่อลืมเขาไปแล้วเขาไม่สามารถตามเย่ฟู่เทียนได้เลยและจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาก็ไม่สามารถล็อกอะไรได้เขาช้ากว่าเย่ฟู่เทียนมาก สิ่งนี้ทำให้หนิงหยวนรู้สึกหมดหนทางจริงๆเขาพบว่าความแข็งแกร่งของเขาเพียงอย่างเดียวอาจไม่เพียงพอที่จะฆ่าเย่ฟู่เทียน ดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงฝากความหวังไว้กับหัวหน้าซีไห่ เจ้าถามข้าเหรอหัวหน้าซีไห่มองไปที่หนิงหยวนเขาอยู่ในอารมณ์ขุ่นเคืองมาก ดังนั้นเขาจึงไม่รำคาญที่จะให้เกียรติหนิงหยวนและโต้กลับโดยตรงหนิงหยวนตกตะลึงและดูไม่พอใจเป็นพิเศษอย่างไรก็ตามเขาไม่กล้าที่จะหักล้างชายคนนั้นเช่นกัน กลับไปที่วังทะเลตะวันตกหัวหน้าซีไห่กล่าวโดยพาคนของเขาจากจวนของหัวหน้าแคว้นเวสซี่ไปกับเขาเพื่อออกไปเขามีความรู้สึกแย่มากเกี่ยวกับเรื่องทั้งหมดนี้ ถ้าเย่ฟู่เทียนได้ฝึกฝนพลังของพระพุทธเจ้าจริงๆเรื่องนี้จะทำให้เรื่องนี้ยุ่งยากขึ้นมากเขาไม่ได้คาดหวังว่าเย่ฟู่เทียนมีความสามารถในการหลบหนีภายใต้จมูกของเขา ในขณะที่หัวหน้าซีไห่นำคนของเขาออกไปผ่านค่ายกลการเคลื่อนย้ายมวลสารหนิงหยวนมองทุกคนและกล่าวว่าหลังจากที่เจ้ากลับมาเจ้าต้องแจ้งหัวหน้าของดินแดนทั้งหมดว่าเย่ฟู่เทียนเป็นคนที่อันตรายมากและเขาจะตกอยู่ในอันตรายอาณาเขตทั้งหมดของแคว้นศักดิ์สิทธิ์ เมื่อทุกคนได้ยินสิ่งที่หนิงหยวนพูดพวกเขาก็ไม่ประทับใจไม่ใช่ความปรารถนาที่เห็นแก่ตัวของหนิงหยวนอีกต่อไปที่จะใช้ประโยชน์จากพลังของจวนของประมุขแคว้นแต่ละแห่งเพื่อจัดการกับเย่ฟู่เทียน อย่างไรก็ตามจวนของหัวหน้าแคว้นเหล่านี้บางส่วนไม่ได้ทะเลาะกับเย่ฟู่เทียนเว้นแต่พวกเขาจะโลภมรดกในครอบครองของเย่ฟู่เทียนหรือส่วนเซี่ยวซีเหวยพวกเขาจะไม่เป็นปฏิปักษ์กับเขาในเชิงรุกหนิงหยวนจากไปด้วยใบหน้ามืดมนข่าวที่นี่จะแพร่กระจายในไม่ช้าและกองกำลังหลักทั้งหมดก็รู้ยังมีอีกหลายคนที่คอยจับตามองเย่ฟู่เทียน รอจนกว่าเย่ฟู่เทียนจะถูกถอดออกเขาสาบานว่าจะล้างส่วนเซี่ยวซีเหวยในเลือดเพื่อล้างแค้นหนิงหัว ฉินชิงและคนอื่นๆมองหน้ากันและพวกเขาต่างก็ประหลาดใจเล็กน้อยเย่ฟู่เทียนจัดการได้โดยไม่ได้รับบาดเจ็บดูเหมือนว่าเขาจะมีการผจญภัยอื่นรอเขาอยู่ รัศมีของพระพุทธเจ้าเทพธิดาดาบแอบประหลาดใจเขาไปที่ภูเขาจิตวิญญาณหรือเปล่า ไม่กี่วันต่อมาณอาณาจักรทะเลตะวันตกนี่คือ interface ที่เปิดขึ้นโดยดินแดนทะเลตะวันตกในอาณาจักรดั้งเดิมมันแข็งแกร่งกว่าอาณาจักรตรงหัวเล็กน้อย ผู้ฝึกตนในดินแดนทะเลตะวันตกถูกส่งมาจากดินแดนทะเลตะวันตกรวมถึงอาณาเขตชั้นนำหลายแห่งแม้แต่พระราชวังจักรพรรดิตะวันตกซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของตระกูลเทพโบราณก็ยังประจำการอยู่ที่นี่ที่อาณาจักรทะเลตะวันตก ไม่ว่าพวกเขาจะมีพลังอำนาจเพียงไรก็ตามพวกเขาอยู่ในเขตทะเลตะวันตกอย่างตั้งใจพวกเขาประสานกับจวนของประมุขแคว้นจากดินแดนทะเลตะวันตก ในขณะนี้ในเมืองของอาณาจักรเทเลตะวันตกชายชุดขาวปรากฏตัวขึ้นดูเหมือนว่าเขาจะมาอย่างเงียบๆเพียงปรากฏตัวออกมาจากที่ไหนสักแห่งเดินเล่นอย่างเงียบๆภายในเมือง ไม่นานเขาก็เดินไปที่แห่งหนึ่งและหยุดด้วยความคิดทันใดนั้นเขาก็ถูกห้อมล้อมด้วยเจตจำนงแห่งดาบร่างกายของเขาเปล่งประกายราวกับดาบ ภาพที่เห็นนี้ทำให้ผู้ฝึกตนที่อยู่รายรอบต้องหลีกทางและหลีกทางพวกเขามองไปที่ชายผมขาวและประหลาดใจกับเจตจำนงของดาบอันแข็งแกร่งที่มาจากเขา ชายผมขาวยกมือขึ้นทันใดนั้นก็มีแผนภาพดาบปรากฏขึ้นเหนือท้องฟ้าพ่นกระแสวิชาดาบอันน่าสะพรึงกลัวออกมามันปิดกั้นท้องฟ้าและดวงอาทิตย์เจตจำนงดาบหมุนเวียนอยู่เหนือท้องฟ้าและรัศมีที่น่าสะพรึงกลัวนั้นยังคงเคลื่อนไปไกลออกไปในระยะไกล เขาไปทำอะไรมาหลายคนเริ่มถอยกลับทันทีที่พวกเขารู้สึกถึงการรุกรานที่มาจากเจตจำนงของดาบนั้นแม้แต่ผู้ฝึกตนในอาณาจักรเหรินหวงก็ยังห่างไกลจากที่นี่ไม่มีใครรู้ว่าผู้ฝึกตนผมขาวคนนี้ตั้งใจจะทำอะไรและพวกเขารู้สึกว่าเป็นการดีกว่าที่จะอยู่ห่างจากเขาให้มากที่สุด ดาบเล่มนั้นก็จะชี้ไปยังที่ไกลๆและในทิศทางนั้น หัวใจของหลายคนใจสั่นมองไปยังทิศทางที่ดาบอันน่าสะพรึงกลัวกำลังจะไปซึ่งกลายเป็นทิศทางของวังทะเลตะวันตก เขาต้องการโจมตีพระราชวังทะเลตะวันตก ผู้ชายคนนี้เป็นใคร เหนือท้องฟ้าแผนภาพขยายออกจนครอบคลุมทุกสิ่งในท้องฟ้าและผู้ฝึกตนด้านล่างรู้สึกหายใจไม่ออกในไม่ช้าพวกเขาก็สัมผัสได้ถึงพลังของดาบนั้นเป็นระยะทางหลายร้อยไมล์และมันก็ยังแผ่ออกไปไกลออกไป นอกจากนี้เหนือแผนภาพดาบเหนือนพาทุกคนยังสามารถสัมผัสได้ถึงรัศมีการกดขี่ข่มเหงจากเส้นทางอันยิ่งใหญ่ของอวกาศ และทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในระยะเวลาอันสั้น ชายผมขาวลอยขึ้นไปในอากาศและยืนอยู่หน้าผังดาบอันว่างเปล่าจากนั้นเขาก็ค่อยๆกางแขนออกและชี้ไปข้างหน้าในชั่วพริบตาแผนภาพดาบได้ปล่อยแสงศักดิ์สิทธิ์อันไร้ขอบเขตออกมาในขณะที่เจตจำนงดาบแทงทะลุผ่านอวกาศโดยไม่สนใจระยะทางหรือที่ว่างและมุ่งหน้าไปยังระยะไกล พระราชวังทะเลตะวันตกเป็นที่ซึ่งจวนของหัวหน้าแคว้นดินแดนทะเลตะวันตกประจำการอยู่ในอาณาจักรดั้งเดิมผู้ฝึกตนที่มีอำนาจหลายคนอยู่ในจวนของหัวหน้าแคว้นในเวลานี้ผู้คนในวังทะเลตะวันตกกำลังฝึกฝนและบางคนก็คุยกันกันเอง ที่หน้าห้องโถงกลุ่มผู้ฝึกตนกำลังเดินออกไปในขณะนี้พวกเขาเพิ่งพูดคุยกันเสร็จว่าจะไปที่ใดในการทดลองครั้งต่อไปเหล่านี้ล้วนเป็นผู้ฝึกตนชั้นยอดจากจวนของประมุขแคว้นและยังมีเหรินหวงในระดับที่เก้าด้วยพวกเขากำลังเดินและคุยกันไปพร้อมๆกัน ในขณะนี้ผู้ฝึกตนขมวดคิ้วเล็กน้อยรู้สึกคลุมเครือว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้องราวกับว่าอันตรายกำลังใกล้เข้ามา นั่นคือออร่าอะไรเขาบ่น คนอื่นๆก็ปล่อยการรับรู้ออกไปเช่นกัน จากนั้นพวกเขาก็ขมวดคิ้วมีคนพูดว่ามันเป็นดาบพินัยกรรมดาบที่แข็งแกร่งมาก ดาบเล่มนี้ดูเหมือนว่าจะมุ่งหน้าไปทางนี้เหรินหวงในระดับที่เก้าพูดขึ้นดวงตาของเขามองไปในระยะไกลและในครู่ต่อมา เขาเห็นดาบศักดิ์สิทธิ์นับไม่ถ้วนเหนือท้องฟ้าปกป้องท้องฟ้าอย่างสมบูรณ์ราวกับสายฟ้าสีทองที่ส่องผ่านอวกาศ ระวังเขาตะโกนเมื่อใบหน้าของเขาเปลี่ยนเป็นความตกใจอย่างใดอย่างหนึ่งทุกคนได้ปลดปล่อยออร่าที่กดขี่ข่มเหงที่สุดของเส้นทางอันยิ่งใหญ่เพื่อห้อมล้อมตัวเอง ดาบศักดิ์สิทธิ์ฟาดลงมาระยะห่างเชิงพื้นที่อย่างไรก็ตามและตกลงสู่ภายในวังทะเลตะวันตก ระวังกลุ่มผู้ฝึกตนลอยขึ้นไปในอากาศและรัศมีของเส้นทางอันยิ่งใหญ่ก็ระเบิดออกมาจากพวกเขาแต่การป้องกันของพวกเขาถูกเจาะโดยตรงด้วยดาบศักดิ์สิทธิ์ดาบศักดิ์สิทธิ์สีทองเจาะร่างกายของพวกเขาโดยไม่ลังเลและทุบพวกเขาให้แตกเมื่อดาบกลายเป็นแสงสีทอง บูมบูมบูมคนเหล่านี้ทั้งหมดถูกสังหารทีละคนขณะที่อาคารพังทลายและระเบิดอย่างบ้าคลั่งมีความโกลาหลทั้งหมดภายในวังทะเลตะวันตกเนื่องจากถูกแช่อยู่ในเจตจำนงของดาบ ไปหาหัวหน้าเร็วเข้ามีคนตะโกนแต่ประมุขซีไห่มาถึงที่นี่แล้วเขาเคยฝึกฝนมาก่อนและไม่ได้รับรู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นภายนอกเมื่อถึงเวลาที่เขารับรู้เขาก็สายไปหนึ่งก้าวแล้ว เมื่อมาถึงที่นี่ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาบก็ดูเหมือนจะหยุดนิ่งแม้ว่ามันจะไม่หยุดแต่ความเร็วของมันก็ช้าลงสูญเสียพลังทำลายล้างอันทรงพลังไปอย่างไรก็ตามณจุดนี้พระราชวังทะเลตะวันตกกำลังตกอยู่ในความโกลาหลและมีผู้บาดเจ็บล้มตายจำนวนมาก หัวหน้ามีคนคร่ำครวญดวงตาของพวกเขาเป็นสีแดงเลือดขณะที่พวกเขาจ้องมองที่อวตารของหัวหน้าซีไห่บนท้องฟ้า ดวงตาของหัวหน้าซีไห่เย็นเฉียบมากจิตสังหารอย่างท่วมท้นมาจากเขาจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาครอบคลุมระยะทางและลงจอดที่เย่ฟู่เทียนอยู่เขาร้องออกมาอย่างเย็นชาว่าเย่ฟู่เทียน นี่เป็นราคาที่เย่ฟู่เทียนพูดถึงก่อนหน้านี้หรือไม่ เขามาที่วังทะเลตะวันตกโดยตั้งใจจะทำการฆาตกรรม บูม การบีบบังคับอันมหึมาประทุขึ้นและร่างของหัวหน้าซีไห่ก็หายไปผ่านไปครู่หนึ่งเขาก็ปรากฏตัวขึ้นในที่ที่เขาคิดว่าเย่ฟู่เทียนอยู่แต่เย่ฟู่เทียนไม่อยู่ที่นั่นอีกต่อไปใบหน้าของเขาเผยให้เห็นความตกใจอย่างมาก เย่ฟู่เทียนได้ปรากฏตัวในวังทะเลตะวันตกแล้วในเวลานี้ ผู้ฝึกตนในวังทะเลตะวันตกยังเผยให้เห็นถึงการแสดงออกถึงความตกใจเมื่อพวกเขาจ้องมองไปที่ชายที่ปรากฏในความว่างเปล่า เย่ฟู่เทียนชี้นิ้วของเขาลงและเจตนาของดาบแห่งการทำลายล้างก็ระเบิดขึ้นในทันทีเหรินหวงจำนวนมากถูกดาบศักดิ์สิทธิ์เจ้าโดยตรงและเสียชีวิตสายตาของพวกเขายังคงจับจ้องไปที่ชายในความว่างเปล่า พวกเขาได้ยินว่าหัวหน้าได้ฆ่าสัตว์อสูรของเย่ฟู่เทียนที่พระราชวังตั๋วเมื่อไม่กี่วันก่อนและจากนั้นก็ไล่ตามเย่ฟู่เทียนอย่างร้อนแรงหลังจากที่เขาพยายามหลบหนี พวกเขาไม่คิดว่าเย่ฟู่เทียนจะกล้ามาที่พระราชวังทะเลตะวันตกด้วยตัวเองและฆ่าผู้คนที่นี่ในอีกไม่กี่วันต่อมา เจ้ามันอดดีเสียงที่ครอบงำดังก้องไปทั่ววังทะเลตะวันตกทั้งหมดเมื่อหัวหน้าซีไห่ปรากฏตัวอีกครั้งเย่ฟู่เทียนก็หายตัวไปอีกครั้งคราวนี้หัวหน้าซีไห่ไม่หย่อนยานแม้แต่น้อย และรัศมีของเส้นทางอันยิ่งหย่อนยอเดียดก็ประทุขึ้นเมื่อจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาติดอยู่ที่เย่ฟู่เทียนเขากังวลว่าเย่ฟู่เทียนจะกลับไปที่พระราชวังทะเลตะวันตกอีกครั้งและยังคงสนุกสนานกับการฆ่าต่อไป ประมุขซีไห่ข้าบอกเจ้าแล้วว่าเจ้าจะจ่ายสำหรับสิ่งที่เจ้าทำและเจ้าจะกลับใจสำหรับมัน นี่เป็นเพียงการเริ่มต้น เสียงที่แหลมคมพูดขึ้นและมันก็ตกลงไปทั่วทั้งเมืองผู้คนนับไม่ถ้วนได้ยินมันและหัวใจของพวกเขาเต้นแรง มันคือเย่ฟู่เทียนเขามาที่วังทะเลตะวันตกเพื่ออาบเลือดเพื่อแก้แค้น ดินแดนทะเลตะวันตกทั้งหมดอยู่ในความโกลาหลและมีการพูดคุยกันโดยผู้ฝึกตนนับไม่ถ้วนผู้ฝึกตนหลายคนเดินทางผ่านอากาศและมาถึงพื้นที่เหนือวังทะเลตะวันตก ความสนใจของพวกเขามุ่งไปที่สถานที่ที่ถูกทำลายโดยเจตจำนงของดาบมันเป็นเพียงความหายนะในขณะนี้ผู้ฝึกตนหลายคนในจวนของหัวหน้าแคว้นถูกฆ่าตายต่อหน้าหัวหน้าซีไห่เหมือนกับตอนที่หัวหน้าซีไห่ฆ่าสัตว์อสูรของเย่ฟู่เทียนต่อหน้าเขา เขาน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอผู้ฝึกตนบางคนบ่นทุกคนในอาณาจักรดั้งเดิมเคยได้ยินชื่อเย่ฟู่เทียนแม้แต่ผู้ที่มาจากแคว้นศักดิ์สิทธิ์ก็ต้องเคยได้ยินการกระทำของเขา เมื่อไม่กี่วันก่อนเย่ฟู่เทียนปรากฏตัวต่อหน้าผู้ฝึกตนหลายคนและสังหารหนิงหัวในการต่อสู้ซึ่งทำให้จวนของประมุขแคว้นตื่นตระหนกในแคว้นต่างๆอย่างไรก็ตามเขารีบจากไปไล่ตามหัวหน้าซีไห่และสัตว์อสูรของเขาถูกฆ่าตายในกระบวนการ แต่ใครจะไปคิดว่าในเวลาเพียงไม่กี่วันเย่ฟู่เทียนจะแก้แค้นด้วยการล้างวังทะเลตะวันตกทั้งหมดด้วยการนองเลือดยิ่งไปกว่านั้นหัวหน้าของทะเลตะวันตกดูเหมือนจะไม่สามารถติดตามเขาได้ ในอีกทางหนึ่งมีกลุ่มผู้ฝึกตนที่มีนิสัยไม่ธรรมดาหนึ่งในผู้อาวุโสในหมู่พวกเขาเป็นผู้ฝึกตนของขั้นหายนะคนกลุ่มนี้เป็นผู้ฝึกตนจากพระราชวังจักรพรรดิตะวันตก ผู้อาวุโสหัวเราะเยือกเย็นในใจเมื่อเห็นฉากนี้และพูดด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบาว่าคราวนี้จวนของประมุขแคว้นในแคว้นดินแดนทะเลตะวันตกมีปัญหาอย่างมาก เย่ฟู่เทียนคือใคร ตอนนั้นยังชัดเจนไม่พอเหรอเมื่อการฝึกฝนของเย่ฟู่เทียนยังเล็กและอ่อนแอผู้มีอำนาจจำนวนมากได้ตายด้วยน้ำมือของเขาแล้วและตอนนี้เขาแข็งแกร่งขึ้นมากเห็นได้ชัดว่าเขาปรากฏตัวอีกครั้งครั้งนี้เพราะเขาพร้อมดังนั้นเขาจึงกล้าแสดงตัวเพื่อฆ่าหนิงหัว ไม่มีใครคิดว่าประมุขซีไห่ซึ่งคุ้นเคนกับการเอาแต่ใจและทำทุกอย่างที่เขาต้องการได้เริ่มทะเลาะวิวาทกับเย่ฟู่เทียนก่อนที่เขาจะรู้ว่าเย่ฟู่เทียนเป็นใครจริงๆตอนนี้ดูเหมือนว่าประมุขซีไห่ที่ทรงพลังและก้าวร้าวคนนี้ได้ทำสิ่งที่เขาอาจจะไม่สามารถทำได้ The Legend of Futian ตอนที่ สองพันห้าร้อยสิบสี่ รวบรวมความแค้น ข่าวการนองเลือดที่เกิดขึ้นในวังทะเลตะวันตกแพร่กระจายอย่างรวดเร็วไปยังอาณาจักรดั้งเดิมตอนแรกมันเป็นจวนของหัวหน้าแคว้นของทั้ง สิบแปด แคว้นของแคว้นศักดิ์สิทธิ์แล้วกระจายไปยังกองกำลังหลักอื่นๆถึงตอนนี้พวกเขาทั้งหมดได้เรียนรู้ว่าเย่ฟู่เทียนได้ไปยังโลกแห่งพระพุทธศาสนาและฝึกฝนพลังอำนาจวิเศษของพระพุทธเจ้าและเขาได้ล้างพระราชวังจักรพรรดิตะวันตกด้วยเลือด ในเวลาไม่นานบุคคลที่มีชื่อเสียงโด่งดังคนนี้ซึ่งหายตัวไปเป็นเวลา ยี่สิบ ปีได้กลับมาอยู่ในสายตาของอาณาจักรดั้งเดิมทั้งหมดอีกครั้ง และการปรากฏตัวของเขาทำให้อาณาจักรดั้งเดิมสั่นสะเทือน จวนของประมุขแคว้นแห่งดินแดนทะเลตะวันตกในอาณาจักรดั้งเดิมถูกล้างด้วยเลือดมีการบาดเจ็บล้มตายจำนวนมากในหมู่ผู้ฝึกตนที่อยู่ในจวนของหัวหน้าแคว้นหนิงหยวนเป็นคนกลุ่มแรกที่ได้รับข่าวหลังจากที่เขาได้ยินก็รู้สึกสั่นไหวในหัวใจของเขาเย่ฟู่เทียนน่ากลัวขนาดนี้แล้วหรือ เขาคิดว่าถ้าไม่ใช่เพราะเย่ฟู่เทียนเคยกังวลมาก่อนเขาอาจจะล้างพระราชวังตรงหัวด้วยเลือดในลักษณะเดียวกันแม้แต่หัวหน้าซีไห่ก็ไม่สามารถล้มเขาได้ดังนั้นเขาหนิงหยวนจะทำได้อย่างไร เขาอดไม่ได้ที่จะรู้สึกสิ้นหวังเล็กน้อยนี่หมายความว่าเขาไม่มีคุณสมบัติแม้แต่จะพูดถึงการแก้แค้นด้วยซ้ำงั้นหรือ ถ้าเขากล้าแตะต้องคนของเย่ฟู่เทียนพระราชวังตงหัวทั้งหมดอาจจะถูกยกเลิก นี่เป็นผลที่เย่ฟู่เทียนต้องการบรรลุสิ่งที่เกิดขึ้นในวังตงหัวทำให้เย่ฟู่เทียนตระหนักว่าบุคคลชั้นนำเหล่านั้นไม่สนใจชีวิตและความตายของผู้อ่อนแอในอนาคตหากผู้ฝึกตนจากส่วนเซี่ยวซีเหวยต้องการจะเดินอย่างอิสระเขาต้องแน่ใจว่าจวนของประมุขแคว้นของผังดาบอันว่างเปล่าจะเป็นบทเรียนสำหรับทุกคน นี่เป็นการเตือนคนอื่นๆว่าอย่าแตะต้องผู้ฝึกตนคนใดจากส่วนเซี่ยวซีเหวย ความแข็งแกร่งที่ยิ่งใหญ่เป็นสิ่งที่ดีที่สุดและเป็นอุปสรรคเท่านั้น เย่ฟู่เทียนคิดถึงสายตาที่สิ้นหวังในดวงตาของโมหยุนจืออีกครั้งและเขารู้สึกปวดใจถ้าเขาเคลื่อนไหวช้าลงเล็กน้อยในเวลานั้นคนที่เสียชีวิตจะไม่ใช่แค่โมหยุนจือแต่ยังรวมถึงหลี่ฉางเซิงและคนอื่นๆด้วยเขาเข้าใจชัดเจนว่าในขณะนั้นหัวหน้าซีไห่ไม่มีความกังวลใดๆต่อชีวิตของพวกเขาถ้ามือยักษ์นั่นจับใครอื่นได้พวกเขาก็จะจบลงแบบเดียวกันถูกบทขยี้ให้ตาย ดังนั้นเขาจะไม่ยอมให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกเลยและความแค้นนี้ก็ยังห่างไกลจากการที่เขาจะเก็บสะสมจนพอใจตามที่เขาพูดกับประมุขซีไห่นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าส่วนเซี่ยวซีเหวยอย่างน้อยในขณะนี้ยังไม่สามารถเปิดผนึกได้ ไปทางทิศตะวันตกของแคว้นศักดิ์สิทธิ์มีทะเลที่ไร้ขอบเขตเรียกว่าทะเลตะวันตก ในทะเลตะวันตกมีเกาะขนาดต่างๆนับไม่ถ้วนเกาะบางเกาะอาจมีขนาดเล็กเท่าเนินเขาในขณะที่เกาะที่ใหญ่กว่าอาจเป็นทั้งแคว้น ทะเลนี้และหมู่เกาะที่ไร้ขอบเขตก่อตัวเป็นหนึ่งในสิบแปดแคว้นของแคว้นศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นเขตทะเลตะวันตก เกาะที่ใหญ่ที่สุดสองเกาะในแคว้นทะเลตะวันตกถูกเรียกว่าเกาะแต่ในความเป็นจริงพวกเขาเป็นแคว้นในทะเลกว้างใหญ่ไพศาลและไร้ขอบเขต สองเกาะนี้คือชังหวนและหญิงโจว เกาะชังหวนเป็นสถานที่ฝึกฝนของพระราชวังจักรพรรดิตะวันตกและมีประวัติอันยาวนานมีเกาะนับไม่ถ้วนที่มีขนาดแตกต่างกันทั่วเกาะชังหวนมันยังคงเจริญรุ่งเรืองอย่างเหลือเชื่อจนถึงทุกวันนี้ยิ่งพื้นที่ใกล้กับเกาะชังหวนมากเท่าไหร่พวกเขาก็ยิ่งเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นเท่านั้น ในอีกสถานที่หนึ่งเกาะหญิงโจวอยู่ตรงข้ามกับมันเป็นเกาะที่เป็นที่ตั้งของจวนของประมุขแคว้นแห่งดินแดนทะเลตะวันตกมันถูกล้อมรอบด้วยเกาะต่างๆนับไม่ถ้วนครั้งหนึ่งเคยเป็นเกาะที่ใหญ่เป็นอันดับสองในเขตทะเลตะวันตกและมีประวัติศาสตร์อันยาวนานและเก่าแก่เท่ากัน นอกจากนี้ในดินแดนทะเลตะวันตกที่ไร้ขอบเขตมีสถานที่มหัศจรรย์มากมายเช่นเกาะท้องฟ้าซึ่งไม่ค่อยมีใครมาเยี่ยมหรือครอบครองเพิ่มความลึกลับให้กับพวกเขา แม้ว่าเกาะหญิงโจวจะถูกเรียกว่าเกาะแต่จริงๆแล้วมันเป็นแคว้นที่กว้างใหญ่และไร้ขอบเขตในทะเล จวนของหัวหน้าแคว้นในเขตทะเลตะวันตกไม่ได้อยู่ใจกลางเกาะหญิงโจวในทางตรงกันข้ามจวนของประมุขแคว้นของดินแดนทะเลตะวันตกตั้งอยู่ในเมืองหญิงโจวและเมืองหญิงโจวถูกสร้างขึ้นที่ริมทะเลเก่าแก่และสง่างาม ในเขตชายฝั่งทะเลใกล้เมืองหญิงโจวมีเรือจำนวนนับไม่ถ้วนเข้าและออกเรือเหล่านี้ล้วนมีความพิเศษหล่อด้วยอุปกรณ์พวกเขาเดินทางด้วยความเร็วที่น่าสะพรึงกลัวแล่นผ่านทะเลแน่นอนว่ายังมีผู้ฝึกตนเดินทางอยู่บนท้องฟ้าด้วยเช่นกันยืนอยู่ใกล้ทะเลในเมืองหญิงโจวและมองขึ้นไปเราสามารถเห็นผู้ฝึกตนอย่างต่อเนื่องบนท้องฟ้าเบื้องบนที่ไม่เคยหยุดนิ่ง ในเวลานี้มีเรือลำเดียวอยู่ในทะเลไกลออกไปเรือที่โดดเดี่ยวนี้ดูเรียบง่ายมากมีชายหนุ่มยืนอยู่บนเรือผู้ชายคนนั้นหล่อมากแต่งกายด้วยชุดสีขาวทั้งหมดเขาบริสุทธิ์ราวกับหิมะที่ตกลงมาผมสีเงินยาวของเขาพาดบ่าอย่างไม่ตั้งใจมีความน่าดึงดูดใจสุดจะพรรณนาเกี่ยวกับตัวเขาแม้แต่ผู้ฝึกตนหญิงที่บังเอิญผ่านมาก็อดไม่ได้ที่จะเหลือบมองเขาสองสามที ชายบนเรือลำเดียวไม่ใช่ใครอื่นนอกจากเย่ฟู่เทียนเขามาจากดินแดนดั้งเดิมและเดินทางตลอดทางนี้ไปยังเมืองหญิงโจวแห่งเขตทะเลตะวันตกซึ่งเป็นที่ซ่อนของหัวหน้าซีไห่ด้วย เรือแล่นไปที่ชายฝั่งดูเหมือนสบายแต่ได้ขึ้นฝั่งแล้วในเวลาไม่นานบางคนกำลังเฝ้าดูเย่ฟู่เทียนซึ่งพบว่าหลังจากที่เขาเดินไปที่ฝั่งร่างของเขาก็หายไปจากจุดนั้นทันทีโดยไม่ทิ้งร่องรอยของออร่า ไม่น่าแปลกใจที่เขามีอารมณ์ที่พิเศษดูเหมือนว่าความแข็งแกร่งของเขาจะอย่างรู้มีคนแอบประหลาดใจโดยไม่ให้เรื่องนี้ครุ่นคิดจากนั้นพวกเขาก็ทำเรื่องของตัวเองต่อไป หลังจากที่เย่ฟู่เทียนเข้าสู่เมืองหญิงโจวเขาก็ไม่ต้องกังวลกับการทำอย่างอื่นมากนักแต่เริ่มรวบรวมข้อมูลเพื่อจัดการกับศัตรูเขาต้องเข้าใจพวกเขาก่อน ที่นี่ไม่ใช่วังทะเลตะวันตกในดินแดนดั้งเดิมและจวนของหัวหน้าแคว้นในแคว้นทะเลตะวันตกก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะบุกเข้าไปเช่นกันเขารู้ว่าหัวหน้าซีไห่ในอาณาจักรดั้งเดิมเป็นเพียงตัวตนภายนอก ดังนั้นเขาจึงสามารถกำจัดเขาได้อย่างง่ายดายอย่างไรก็ตามในเมืองหญิงโจวเมืองที่เขาพบอาจเป็นชายที่แข็งแกร่งกว่า แน่นอนเย่ฟู่เทียนไม่ได้สนใจเรื่องนี้มากนักแม้ว่าจะเป็นหัวหน้าซีไห่ก็ตามด้วยขอบเขตการฝึกฝนในปัจจุบันของเขาควบคู่ไปกับความเร็วของพระพุทธเจ้าแม้แต่นักบุญเซินชานก็ไม่สามารถตามเขาทันในตอนนั้นหัวหน้าซีไห่อาจทรงพลังแต่น่าจะเป็นไปได้ว่าอาณาจักรของเขาอาจไม่อยู่ในระดับเดียวกับของนักบุญเซินชาน โรงเตี๊ยมหญิงโจวเป็นโรงเตี๊ยมที่ใหญ่ที่สุดในเมืองหญิงโจวมันเป็นทรัพย์สินของจวนของหัวหน้าแคว้นและทายาทจากจวนของหัวหน้าแคว้นดูแลสถานที่นี้ เนื่องจากเป็นทรัพย์สินของจวนของหัวหน้าแคว้นโรงเตี๊ยมหญิงโจวจึงมักเป็นที่รวมตัวของผู้มีอิทธิพลจากทั่วทั้งดินแดนทะเลตะวันตก ในเวลานี้ในพื้นที่เปิดด้านบนของโรงเตี๊ยมหญิงโจวกลุ่มผู้ฝึกตนอยู่ที่นี่เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับการฝึกฝนพวกเขาดึงดูดผู้ฝึกตนคนอื่นๆจากแดนไกลมารวมตัวกันที่นี่เช่นกันเมื่อมองขึ้นไปเห็นได้ชัดว่าบุคคลที่เป็นผู้นำการสนทนาข้างต้นเป็นคนพิเศษ ผู้ฝึกตนที่นั่งอยู่ที่หัวโต๊ะบนที่นั่งสูงคือคนที่ชื่อฉินหลัวเขามาจากสายหลักของจวนของหัวหน้าแคว้นหัวหน้าซีไห่มาจากตระกูลฉินและได้หยั่งรากในดินแดนทะเลตะวันตกและเสริมความแข็งแกร่งให้กับสายงานของเขามาหลายปี พรสวรรค์ในการฝึกฝนของฉินหลัวนั้นแข็งแกร่งมากโดยธรรมชาติและเขาเป็นรุ่นน้องที่ประมุขซีไห่ให้ความสำคัญอย่างมากเขาได้รับการฝึกฝนมานานกว่าร้อยปีและตอนนี้ก็มาถึงเหรินหวงในระดับที่เก้าประสิทธิภาพการต่อสู้ของเขานั้นยอดเยี่ยมมากเขาเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงอย่างมากในเมืองหญิงโจว เขาสร้างชื่อเมื่อตอนที่เขายังเด็กได้รับการยกย่องว่าเป็นเทพเจ้าสงครามแห่งหญิงโจวตอนนี้เขาใกล้จะถึงขั้นหายนะแล้วผู้ที่มาที่นี่ในวันนี้เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงซึ่งอธิบายการปรากฏตัวของฉินหลัวในการเป็นเจ้าภาพด้วยตนเอง เจ้าเคยได้ยินข่าวจากดินแดนดั้งเดิมไหมผู้อาวุโสคนหนึ่งพูดและทุกคนก็พยักหน้า ข้าได้ยินมาว่าเย่ฟู่เทียนได้ฝึกฝนพลังวิเศษของพระพุทธศาสนาแม้แต่ร่างภายนอกของหัวหน้าก็ยังมีปัญหาในการติดตามเขาจวนของหัวหน้าแคว้นในอาณาจักรดั้งเดิมถูกทำลายเนื่องจากการลอบโจมตีของเย่ฟู่เทียนใครบางคนกล่าว ลอบโจมตีมีคนเยาะเย้ยและพูดว่ามีคนบอกว่าเย่ฟู่เทียนนี้มาถึงระดับที่เก้าแล้วบางคนถึงกับบอกว่าตอนนี้เขาคือเหรินหวงอยู่ยงคงกระพันหนิงหัวไม่มีคู่แข่งเลย เหรินหวงอยู่ยงคงกระพันความเย่อหยิ่งอะไรชายวัยกลางคนที่นุ่งห่มจีวรแปดตรีแกรมพูดอย่างประชดประชันว่าโลกที่กว้างใหญ่นี้จะมีบุคคลที่มีชื่อเสียงโด่งดังกี่คนมีเพียงเขตทะเลตะวันตกเท่านั้นที่มีพรสวรรค์พิเศษมากมายพร้อมประสิทธิภาพการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยม นอกเหนือจากสิ่งอื่นใดฉินหลัวหลังจากเอาชนะผู้ฝึกตนจากทุกทิศทุกทางในคราวเดียวตอนนี้ได้ฝึกฝนมาหลายปีแล้วและไปถึงจุดสูงสุดของอาณาจักรเหรินหวงถ้าเขาต้องเผชิญหน้ากับเย่ฟู่เทียนมันคงเป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะต่อสู้กัน ถูกต้องถ้าเย่ฟู่เทียนไม่วิ่งหนีเมื่อเขาพบกับเทพสงครามหญิงโจวเขาจะถูกกักตัวไว้อย่างแน่นอนคนอื่นกล่าวเห็นได้ชัดว่าตั้งใจจะประจบประแจงท้ายที่สุดแล้วหนิงหัวรองหัวหน้าแคว้นตงหัวและโจมู่ฮวงรองหัวหน้าของแคว้นสร้างชิงคนไหนที่อ่อนแอ เย่ฟู่เทียนผู้นี้บทขยีโจห่วงอย่างง่ายดายและสังหารเหรินหวงคนอื่นในระดับที่เก้าความแข็งแกร่งของเขาต้องเหลือเชื่อแต่เขาโหดร้ายโดยธรรมชาติและกระหายเลือดและเขาได้ฆ่าคนของเราหลายคนในจวนของประมุขแคว้นถ้าข้ามองเห็นเขาไม่ว่าพลังของเขาจะเป็นอย่างไรข้าจะพยายามฆ่าเขาให้ดีที่สุดฉินหลัวพูดเบาๆราวกับว่าเป็นเรื่องง่ายที่จะทำ ชายคนนี้มีศิลปะแห่งการหลบหนีที่ไม่มีใครเทียบได้และจะวิ่งหนีอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แม้แต่หัวหน้าก็ยังมีปัญหาในการจับและฆ่าเขาคนอื่นกล่าว อืมแต่นั่นเป็นตัวตนภายนอกของหัวหน้าถ้าเขากล้ามาที่หญิงโจวเขาจะตายแน่นอนฉินหลัวพูดอย่างไม่ใส่ใจและทุกคนรอบตัวเขาก็พยักหน้าเห็นด้วยพวกเขาชื่นชมยินดีกับความรู้สึกนั้น ขณะที่พวกเขากำลังคุยกันอยู่จู่ๆก็มีคนอีกคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นในโรงเตี๊ยมชายผู้นี้แต่งกายด้วยชุดสีขาวล้วนมีผมสีขาวหล่อเหลาและโดดเด่นการปรากฏตัวของเขาอย่างกระทันหันทำให้หลายคนตกตะลึง การปรากฏตัวของชายผู้นี้ไม่มีออร่าผันผวนแม้แต่น้อยราวกับว่าเขาปรากฏตัวขึ้นจากอากาศบาง แต่เมื่อพิจารณาจากอารมณ์แล้วเขาต้องมีความพิเศษอย่างยิ่งและน่าจะอยู่ในขอบเขตที่สูงมิฉะนั้นพวกเขาจะรับรู้การมาของเขา ไม่มีใครกล้าดูถูกเขาและฉินหลัวก็มองเขาเช่นกันเขาวางถ้วยสุราลงแล้วถามว่าฉินหลัวเป็นชื่อของข้าที่โรงเตี๊ยมหญิงโจวข้าขอถามเจ้าได้ไหมว่าเจ้าเป็นใคร เย่ฟู่เทียนมองไปที่ฉินหลัวโดยไม่รบกวนแม้แต่น้อยในดวงตาที่ลึกล้ำของเขาเขาตอบว่าข้าคือคนที่เจ้ากำลังขู่ว่าจะฆ่าข้าอยู่ที่นี่แล้วและข้าจะไม่หนีไปไหน เสียงของเขาจางหายไปและหัวใจของผู้คนในโรงเตี๊ยมก็เต้นรัวพร้อมกัน เย่ฟู่เทียน พวกเขากำลังพูดถึงเขาและฉินหลัวประกาศว่าเขาจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อทำลายเย่ฟู่เทียนถ้าเขาปรากฏตัวขึ้นเขาขู่ว่าถ้าเย่ฟู่เทียนเคยมาที่นี่ในหญิงโจวเขาก็เป็นคนตาย วินาทีถัดมาเย่ฟู่เทียนก็ปรากฏตัวต่อหน้าพวกเขายืนอยู่ตรงหน้าพวกเขาแบบนี้ การแสดงออกของฉินหลัวเปลี่ยนไปในทันทีราวกับว่าเขากำลังเผชิญหน้ากับศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขาในทันใดแม้ว่าคำพูดของเขาจะดูเย่อหยิ่งมาก่อนแต่เขารู้อยู่ในใจว่าเย่ฟู่เทียนน่ากลัวเพียงใด รัศมีของเส้นทางใหญ่ระเบิดในทันทีเส้นทางใหญ่แห่งผนึกน้ำแข็งอันสนั่งสนึงกลัวครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดโดยตรงและโรงเตี๊ยมก็กลายเป็นน้ำแข็งในไม่กี่วินาทีร่างกายของเย่ฟู่เทียนดูเหมือนจะแช่แข็งอยู่ภายในก้อนน้ำแข็งนี้เช่นกัน อย่างไรก็ตามในน้ำแข็งเย่ฟู่เทียนหันเล็กน้อยและยกแขนขึ้นเขาไม่ได้เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วแต่การเคลื่อนไหวเป็นไปอย่างราบรื่นราวกับว่าเขาเป็นหนึ่งเดียวกับสวรรค์และโลก เขาวางนิ้วลงและชี้ไปทางที่ฉินหลัวอยู่ มีแสงปรากฏขึ้นในน้ำแข็งซึ่งทะลุผ่านจากกระคิ้วของฉินหลัวจากนั้นเสียงระเบิดก็ดังขึ้นร่างกายของฉินหลัวถูกบดเป็นผงในทันที ในน้ำแข็งผู้ฝึกตนทุกคนต่างตกตะลึงเมื่อได้เห็นภาพนี้การแสดงออกของพวกเขาเปลี่ยนเป็นหนึ่งด้วยความตกใจพวกเขารู้สึกว่าหัวใจกำลังจะหยุดเต้น เย่ฟู่เทียนผู้นี้น่ากลัวจริงๆหรือ ปังเย่ฟู่เทียนหันเท้าไปมาเล็กน้อยและโรงเตี๊ยมหญิงโจอันงดงามก็พังทลายและทรุดตัวลงน้ำแข็งก็สลายไปพร้อมกัน ในระยะไกลดวงตานับไม่ถ้วนกำลังมองไปทางด้านนี้พวกเขาเห็นเย่ฟู่เทียนลอยอยู่ในอากาศด้วยความโดดเด่นและสง่างามเป็นพิเศษ เขาหันกลับมาสายตาก็จับจ้องไปที่ระยะที่จวนของหัวหน้าแคว้นตั้งอยู่ บอกหัวหน้าซีไห่ข้ามาเพื่อรวบรวมเย่ฟู่เทียนจากไปพร้อมกับข้อความง่ายๆนี้ก่อนที่เขาจะหายตัวไปราวกับว่าเขาไม่เคยไปที่นั่นเลย เขาอยู่ที่นี่เขามาจากดินแดนดั้งเดิมสู่ดินแดนแห่งแคว้นศักดิ์สิทธิ์และตรงไปที่เมืองหญิงโจวเพื่อสังหาร